ส่วนชีวิตของ 4 ลูกเรือประมงไทยที่ก่อนหน้านี้ถูกทางการเมียนมาจับไว้ แล้วก็ตั้งแต่ก่อนปีใหม่ด้วยซ้ำบอกจะมีข่าวดีจะได้รับการปล่อยตัว
ครับ
กระทั่งจนตอนนี้มีการปล่อยตัวนักโทษคนไทยออกมาเป็นนักโทษต่างชาติ 152 คนปรากฏว่าไม่มี
ครับ
4 ลูกเรือประมงไทยรวมอยู่ในกลุ่มนี้นะครับซึ่งเรื่องนี้ทางโฆษกกระทรวงการต่างประเทศบอกว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและกระทรวงการต่างประเทศก็ยังคงทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับกับ การขอให้ทางการเมียนมาปล่อยตัว 4 คนไทยให้ได้แต่ ในขณะนี้ยังกระบวนการยังไม่เสร็จแต่ที่ได้รับการปล่อยตัวออกมาก่อนคือ 152 นักโทษไทยนะครับและนี่เป็นภาพตอนที่ทางการเมียนมา นำนักโทษคนไทยมาส่งตรงบริเวณด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาข้ามลำน้ำสายแห่งที่ 2 ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ คือทั้งหมดเนี่ยถูกจับ ที่จังหวัดท่าขี้เหล็กเมื่อต้นปีที่แล้วมีการปราบพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกบ่อนออนไลน์อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็โดนข้อหาหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายเกี่ยวข้องกับบ่อนการพนันซึ่งก็รับโทษมาแล้วประมาณ1ปีสุดท้ายได้รับการปล่อยตัวเนื่องจากว่า ตรงกับวันชาติเมียนมา 4 มกราคมแต่อย่างที่บอกครับว่ายังไม่ได้มี 4 ลูกเรือประมงไทยที่ถูกจับเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วครับ
จากการประกาศของทางการเมียนมาในเรื่องการปล่อยตัวผู้ต้องขังและนักโทษต่างชาติเมื่อวานนี้ 4 มกราคม 2568 รวมนักโทษชาวไทยจำนวน 152 คน ซึ่งเป็นกลุ่มที่ได้มีการดำเนินการมาก่อนหน้านี้ ในการนี้กระทรวงการต่างประเทศขอขอบคุณฝ่ายเมียนมา อย่างไรก็ดีขอเรียนว่าในการประกาศครั้งนี้ยังไม่พบรายชื่อลูกเรือไทยทั้ง 4 คน ที่ถูกจับกุมล่าสุดรวมอยู่ด้วย จึงเป็นที่
ทางกระทรวงการต่างประเทศก็ยืนยันนะครับว่าเรื่องของ 4 ลูกเรือไทยที่ถูกจับเนี่ย
จากการประกาศของทางการเมียนมา
ล่าสุดเพิ่งจะเอาญาติของ 4 ลูกเรือไทยเนี่ยไปเยี่ยมทั้ง 4 คนที่จังหวัดเกาะสองทั้ง 4 คนก็ยังมีสุขภาพแข็งแรงมีกำลังใจดีได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมนะครับแต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มีความละเอียดอ่อนเพราะฉะนั้นจะยังคงมีความพยายามจากทั้งกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็กลไกอย่างเช่นในระดับท้องที่เนี่ยเพื่อที่จะขอให้ทางการเมียนมาปล่อยตัว 4 ลูกเรือประมงไทยให้เร็วที่สุดครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News